จ้าพ่อจ้า สวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อเอาลาวโค้งสุดท้ายแม่นบ่
โค้งสุดท้ายก็ชุดเก่านั่นล่ะ
จ้า แต่ว่าเพิ่มเติมเน้นให้เนาะพ่อเนาะ
เติมเน้นให้ บ่ให้มันหลายคู่นะ แต่ว่าก็บ่ให้เต็มดอกหมู่เก่าก็ได้ แต่ว่าสิเน้นพิเศษให้ซื่อ
จ้า ซุมเก่าก็ต้องเอาไว้คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
คือเก่าน่ะ พิเศษให้หมู่นั้นก็ซื้อคือเก่านั่นล่ะ หาเทียมันโชคดีมันก็สิถืกตัวเน้นน่ะนะ
ค่ะ ค่ะพ่อ อย่าถิ่มซุมเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามันอันใดมันก็บ่แน่นอนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ราคามันออกซุมเก่า แต่ว่า
เน้นให้ จ้า สองคู่เท่านั้นละ
โอ้ เน้นสองคู่ติพ่อ
ครับ
จ้า จาก 12 เหลือเน้นแล้วหก แล้วมันเน้นโค้งสุดท้ายอีกยังสองเนาะพ่อเนาะ
เน้นให้ 07 กับ 98 นั่นล่ะ สองคู่นี่
โอ้ 07 กับ 98 ท่านผู้ชมค่ะ 07 กับ 98
บอกว่าเจ้าผมมันคัดได้ยังสั้นนะ หมู่เก่าก็คือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้โค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาท่านผู้ชมคะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมนะคะ ชุดเต็ม 94 95 96 97 98 05 06 07 08 09 แล้วก็ 17 19 ตัวที่พ่อพรหมให้ระวังก็คือ 9 กับ 5 เนาะพ่อเนาะ
ครับ
มื้อนี้พ่อนัดหมายว่าสิโค้งสุดท้าย พ่อก็มาให้โค้งสุดท้าย ยังแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ยังแค่ 07 กับ 98
ครับ คันจะจับคู่บนล่างก็อยากได้สามตัวก็จับเอาอยู่หั่นน่ะ 07 กับ 98 นั่นละ
เอาอยู่ในนี่เลยแม่นบ่พ่อ
ครับ สองคู่นี่ละ
07 98 98 07 อยู่นี่เนาะ
ครับ
เลขสามตัวก็ 798 807 เอาพิจารณาเอานี่นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผู้ใดมักตัวอื่นก็จับใส่เอา จ้า นี่คือตัวเลขพ่อพรหมนะคะท่านผู้ชมค่ะ หลายท่านหลายคนว่า โอ้ย มีความสุขในการซื้อเลขของพ่อพรหม เพราะว่าได้หน่อยก็ซ่าง เพราะว่ามันถืกทุกงวด ว่าซั่นเพิ่นว่า
มันก็อยากได้หลายแล้วต่อแต่กันเขา
<laughs> เพิ่นว่ามัน คันซื้อเบิดซุตัวนี่ถืกทุกงวด แต่ว่าบ่ได้หลายก็ซ่างหัวมัน ว่าซั่นเพิ่นว่าได้ผู้ละ 5 บาท เอาได้เท่าใดก็เอา ว่าซั่นดอก จ้า ตัวเลข
หลายถืกมันใครอยู่ได้ คันน้อยบ่ถืกก็เสียเงินคือเก่าเลย
แม่นพ่อแม่น <laughs> ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมก็บ่หลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตอนแรกเต็มชุดคือ 12 ตัว คัดลงมาเหลือหกตัว คัดลงมาบัดสุดท้ายเหลือสองตัวนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาคักๆ เนาะ ตัวเลขแนวทางก็มีตามนี้ มีตามนี้นะคะ ตอนนี้ลาวพัฒนา เดี๋ยวมันได้เว้าแล้วเว้าสู่ฟังเลย ลาวพัฒนาตอนนี้ มีของเซียน 179 แล้วก็มีของเอฟซีขอนแก่น ที่ส่งมาแล้ว เอฟซีขอนแก่น เดี๋ยวเด้อ เอฟซีขอนแก่นถามว่าตรงกับของพ่อพรหมบ่ พ่อพรหมว่าลางคาตรงกันมันก็บ่ออกก็มี เพราะฉะนั้นก็พิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า พิจารณาเอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าตัวเลขที่ตรงกัน ตรงกันมีอยู่เด้พ่อ 07 เพิ่นตรงกับของพ่ออยู่ เอาท่านผู้ชม 07 ตรงกันอยู่เด้อ 07 70 กับหยังอีก กับ 9779 ตรงกัน เอาพิจารณาให้ท่านผู้ชมนำพร้อมเนาะ ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มี 07 กับ 97 ที่ตรงกันกับของพ่อพรหมเนาะ ของเพิ่นน่ะเด่น 6 เที่ยวที่แล้วเพิ่นเด่น 8 เที่ยวนี้เพิ่นเด่น 6 เอาจับใส่เอา ผู้หนึ่งอาจสิเป็นบน ผู้หนึ่งอาจสิเป็นล่างก็ได้เนาะพ่อเนาะ มันบ่แน่นอน จ้า ของเซียน 179 ของเซียน 179 งวดที่แล้วของเพิ่นน่ะ เข้าบนเข้าล่าง แต่ว่าเป็นสูตรสอง เที่ยวนี้ของเพิ่น เอาพ่อ เที่ยวนี้ก็มาตรงกันของพ่อคือ 70 ท่านผู้ชม เอาพิจารณาเด้อ 7007 ตรงกันคือ 7007 นะคะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย 07 70 ของพ่อก็ 7007 กับ 9889 ตรงกับของเอฟซีขอนแก่น 9779 กับ 7007 ตรงกับของเซียน 179 คือ 07 เอามีความเป็นไปได้สูง อันนี้เว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ชมได้ตัดสินใจว่าเลขผู้ใดแน่มาตรงกับของพ่อประมาณนี้นะคะ จะได้ย้ำอีกเทื่อนึง แต่ว่า 07 นี่ตรงสามอาจารย์แล้วนะคะ ถ้าแม่นได้ตัวนี้ก็ให้มันจบเจือ เอาพ่อ พ่อมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับลาวพัฒนาบ่
ครับ ลาวพัฒนามันก็มี 12 ชุดคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าให้ซื้อหมด 10 ชุดนั่นล่ะ แต่ว่ามันก็ให้เน้นให้ก็ ที่แรกก็เน้นหกคู่เนาะ บาดนี้ก็ว่า คัดออกอีกมันก็ได้ 07 กับ 98 นี่ล่ะ แต่ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้าหรอกว่า คัดก็ได้นะ มันสิเข้าตัวอื่นก็บ่จัก แล้วก็มันคัดเน้นๆ ไปจังซั่นน่ะ ถ้าเทียบมันโชคดีมันก็สิได้ ถ้าโชคบ่ดีก็ได้ถืกหมู่นั่นล่ะ ค่ะ รวมๆ กันมาหั่นก็บ่จักคือกันนะ บ่จักว่าตัวมันสิออกเนาะ
แม่นพ่อ แม่น
แต่ว่ามันคัดได้คักมันละ อาจจะหนึ่งคัดได้คักมันนึงก็บ่ออกดอก
<laughs>
พิจารณาว่าคักผู้สิซื้อก็ได้เนาะ
ค่ะ
ก็มีเท่านั้นละ
เอา ท่านผู้ชม เอฟซี ทุกท่านทุกคนก็พิจารณาตามที่พ่อพรหมว่าล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ พ่อพรหมว่าคัดก็ว่ามันคักแล้วล่ะ สองตัวนี้ว่ามันเอาทั่วหัวกะทิมา แต่ว่ามันก็บ่แน่นอน บางครั้งมันไปออกตัวอื่น เพราะฉะนั้น 12 ตัวนี้ซื้อไว้เบิดเลย ปูไว้เบิดเลย กลับพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็ตัวที่พ่อเจาะให้นี่ก็เน้นจักหน่อยประมาณนี้นะคะ มันเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเลขเฮ็ดพ่อเพิ่นก็เฮ็ดไปตามสูตรนะคะ บ่ได้ว่าออกตัวนี้คักๆ เด้อ ก็บ่ได้ว่านะคะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางมันก็จักสิออกตัวใด เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟซี ทุกท่านทุกคนก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็ไปเฮ็ดการบ้าน แล้วไปเฮ็ดคัดกรองอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เพื่อสิบ่พลาด เพื่อสิบ่ได้ คือจั่งเพิ่นว่า ถืกทุกงวดทุกงวดของพ่อพรหม แต่ว่าบ่ได้หลาย นั่นคือความโชคดี ขอให้โชคดีทุกงวดตลอด เพิ่นว่าตลอดทั้งสัปดาห์ จันทร์ พุธ ศุกร์ ได้มาตลอด แต่ว่าบ่ได้หลาย เจ๊นางเว้าสู่พ่อฟังแนวซั่น เอา บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ดีใจนำเด้อ ผู้ใดผู้โชคดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเนาะพ่อเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปฮานอย สำหรับมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ วันที่ 9 เดี๋ยวไปเอานอยนำพ่ออีกเทื่อหนึ่ง นอยมื้อวานนี้ก็เข้านะคะ เดี๋ยวไปชมนำกันว่านอยสิเข้าตัวใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เป็นลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายของพ่อพรหม ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ